เอายาอะไรมาลองเอามาผสมน้ำเอาไปหยอดมดก่อนเลยนะขีดไปมันจะเดินไปถึงที่เราขีดเปล่าไปถึงไหนอะไรเงี้ย
อืม ขีดเส้นให้มันด้วย
ขีดเส้นมันเดินไป
ว่าใช้แล้วมันโดนไปถึงไหมคราวนี้จริงๆแล้วตอนนี้บริษัทเรามีตัวใหม่มา มันชื่อ Reflex Evo ครับมันใช้ฉีดช่วงข้าวกัดหางปลาทู ครับทุกคนครับวันนี้เราวางแผนนะครับจะทำอาหารเย็นกันนะครับโดยให้ ป้าปณีนะครับช่วยทำอาหารเย็นให้เราทานหน่อยนะครับเดี๋ยวป้าพาผมไปชมตลาด แล้วส่วนใหญ่ป้าก็มาที่นี่บ่อยไหม
ก็
เวลาอยากทำอาหาร
ส่วนใหญ่ก็จะมาแทบทุกอาทิตย์เลย
อ๋อโอเค
ต้มยำปลาทับทิมอย่าง
ได้
ส่วนใหญ่คนแถวนี้เขาก็จะเขาพูดว่าข้าวป้าดีดีเนาะแล้วป้าเป็นคนที่ว่า
อ๋อ
พูดอะไรออกไปเขาส่วนใหญ่พวกคนพวกเด็กพวกรุ่นไหนเขาก็เชื่อไงเพราะว่าเราพูดเรารู้แล้วว่าเรา อันเนี้ยมันเป็นของจริงเรื่องจริง
โอเคก็คือเรารู้จริง
รู้จริงก็
เราทดลองทดสอบของเราเองเราก็เล่าไป อืม
พูดอะไรเขาก็จะเชื่อหมดไง
ด้วย อืม
เราก็คิดว่าถ้าเราไม่มั่นใจของอะไรเราก็จะไม่บอกกับเขาเอายาอะไรมาลองก็ทดลองไงมันเอาตัววิเทใส่หน่อยนึงนิดเดียวเนาะหย่อหน้ามันก็ข้นเอาโน่นมาลอง
อืม
ถึงก็เอามาชั่งนะยาเนี่ย
อืมอืม
ยานี่ขวดมัน
กี่โล
มีเท่าไหร่อะไรหนักอะไรเบา
อ่าอ่าอ่า
ชอบยาน้ำครีมของ Syngenta คือผสมแล้วมันออกมามันเข้มข้นอ่ะ
ครับน้ำมันข้นเลยนมเลย
โอ้เทเข้าไปมันแหมอะมูเล่นไหมพอที่ว่ามันข้นเป็นตมอ่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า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 
ก็ต้องชอบที่เทเป็น
ครับ
มันจางๆเราก็ไม่ชอบนี่
เทไปใสๆไม่เอา
จะลองก่อนแล้วค่อยไปบอกต่อ
ครับพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน
เอามีเอา แอคพาร่ามาให้มันกันเพี้ยมันแต่ก่อนเป็นซองใช่ไหมแล้ว
อืม ใช่ครับลองครับ
เอามาผสมน้ำเอาไปหยอดมดก่อนเลยนะ
อ่าอย่างดี
หยอดมดเฮ้ย ไอตัวนี้มึงลองแล้ว ขีดไปมันจะเดินไปถึงที่เราขีดเปล่าไปถึงไหนอะไรเงี้ย
ขีดเส้นให้มันด้วย
ขีดเส้นมันเดินไป
ว่าใช้แล้วมันโดนไปถึงไหม
ขีดวงกลมเลยกี่วินาทีมันจะตายอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่เบานะเนี่ย
ไม่ว่า ผสมน้ำก็ไว้ไปจับหนอนมาใส่
ครับ ใส่ไปในนั้นเลย
วัตโกอะเด็ดมาเลยนะต้นข้าวอะ
อืม อ๋อเอาหนอนมาข้าว
ไม่ใช่ผสมเข้มข้นนะเข้มข้นอย่างเขาลองแล้วก็
ครับ อืมอืม
ตาย จุ่มไว้เลยมันตายจริงเปล่าวะ
อืม
อ้าวมันไม่ได้หนีนี่หว่ามันตายคาเลยมันตาย
มันหยุดละมันหยุดกินแล้ว
มันตายคาเลยอ๋อมันหยุดแสดงว่าไอ้นี่เป็นอัมพาต
ครับ
ตอนแรกโอ้โหแพงพอเราใช้มานะก็ได้ไม่แพงนี่หว่า
ใช้น้อยกว่าใช่ไหม
ใช้น้อยกว่า
อืม
มันก็คุ้มสิ
แล้วก็ฉีดครั้งเดียว
เราต้องดูว่าเราใช้เคมีสารเคมีต่างๆพวกอะไรเนี่ยถ้าเราใช้แล้วเราต้องดูว่าเรามั่นใจแล้วเราจะได้ไม่เสียเวลาเราจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเราจะได้ลดต้นทุน
ครับ
เราแพงไว้เรายังอย่าไปคิดว่าแพงเราต้องคิดว่าเราฉีดอันนั้นน่ะกับตัวพวกของ Syngenta เนี่ยมันคุ้มกว่ากัน
ก็คือเว้นช่วงฉีดได้ไปได้นานกว่าอะไรเงี้ยนะ
ได้นานฉีดแล้วเรียกว่ามั่นใจอะ
ครับ
ฉีดไปแล้วเราเฮ้ยหนอนกอกูอยู่แน่นะ
ครับ
อยู่ไม่ใช่3 วันฉีด7 วันฉีดโอ้โหตาย
อืมคือถ้าเรารู้ว่ามันดีอยู่แล้วว่าเราฉีดมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลกับมันอีกแล้ว
ไม่ไหวอะ ไม่ต้องกังวล
เพราะเราทำเสร็จแล้ว
ฉีดแล้วเรามั่นใจอะว่า
อ่า
กูฉีดแล้วนะหนอนกอนะสมมติว่าเราจะหว่านปุ๋ย25 วัน22 23 วันเราจะฉีดก็ได้หรือว่าหว่านปุ๋ยไปแต่อย่าให้เกิน3
อืม
วันนะ
ครับ
ต้องฉีดก่อนฉีดหลังก็ได้เรากันของเราไปเลยหนอนกอตะโกเนี่ยเราฉีดไปก่อนเลยเราไม่ต้องนั่นนะ
ครับ
ฮอร์โมนพวกอะไรก็แล้วแต่เราแต่ป้าใช้ไบออนผสมฉีดยิ่งหน้าหนาวหน้าเนี้ยฤดูเนี้ยที่จะทำใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
พฤศจิกาธันวาเนี่ยต้องใช้ตลอด
ก็ที่คุณคุยกับป้าหมดตั้งแต่เช้าเนี่ยป้าก็ใช้บริษัทของบริษัทมาหลายตัวเลยเกือบทุกตัวแล้วที่ใช้ในนาข้าวใช่
ใช้ เกือบ
คราวนี้จริงๆแล้วตอนนี้บริษัทเรามีตัวใหม่มา มันชื่อ Reflex Evo Reflex Evo มันก็เป็นยาเชื้อรา ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Ultiva Mole นะครับแต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษคือว่ามันใช้ฉีดช่วงข้าวกัดหางปลาทู เรารู้จักช่วงข้าวกัดหางปลาทูไหม
รู้
อ่าคือช่วงที่ต้นข้าวมันเริ่มกลม
บิด ต้นกลมเป็นแบบ
อ่า
จะว่าที่รอบเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีให้ดูอ่ะมันจะบิดแบบแข็งแบบ
ครับ
ก้านทูบหรือตะเกียบอะไรแล้วก็มันจะบิดแล้วแข็งขนาดนั้นแล้วใช้ได้แล้ว
เออป้าสุดยอดเลยคือใบธงใช่ไหมครับมันออกมา
ใช่มัน
ไม่สุดมันยังม้วนอยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะมันยังม้วนอยู่ข้างในใช่ป่ะแล้วมันก็กลายเป็นก้านๆตรงนี้แข็ง
ม้วนอยู่ ใช่ใช่ใช่ก่อนท้องนิด
ๆป้ารู้เปล่าผมถามมาหลายคนอ่ะมีป้าเนี่ยตอบถูกคนเดียวเลยนะ ถูกตามนี้เลยอ่ะ
เราต้องดูว่าเราใช้สารเคมีต่างๆพวกอะไรเนี่ยเราต้องดูว่าเรามั่นใจแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเราจะได้ลดต้นทุน